สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อิงนะคะ
อาร์ตครับ
อุ้มค่ะอ้าว
แล้วอะไรวะ
อุ้มค่ะนี่
หนึ่งสองสามสวัสดี
สวัสดีครับ
อิงค่ะ
อุ้มค่ะ
อาร์ตครับ
ค่ะวันนี้พวกเราสามคนนะคะ ก็จะมาทำ Q&A นะคะ เกี่ยวกับคำถามพี่น้องนะคะ พวกเราสามคนอิงเป็นคนโต อุ้มเป็นคนกลาง แล้วอาร์ตเป็นคน
เล็กสุด
เล็กสุด แต่ก็จะมีพี่กิ๊กอีกคนหนึ่งที่เป็นพี่โตสุดนะคะ ซึ่งใครที่แบบตามอิงอยู่อ่ะก็จะรู้แหละว่าพี่กิ๊กก็คือไปกับอิงทุกงานเลยนะคะ เดี๋ยวคนถามก็จะเป็นพี่กิ๊กนะคะ ซึ่งอยู่หลังกล้อง
คำถามแรกค่ะชื่ออะไรกันบ้างและทำไมถึงชื่อนี้กันคะ
ชื่ออิงนะคะแปลว่าหมึกชื่อหมายถึงชื่อนี้ เพราะว่าช่วงนั้นพ่อทำโรงงานสกรีนเขาก็นึกถึงแบบ น้ำหมึกอะไรเงี้ยเขาก็เลยตั้งชื่อลูกคนแรกว่าอิง ส่วนชื่อจริงวรันธรก็เป็นชื่อที่เพราะดี <laughs> ไม่มีใครตั้งให้ก็พ่อแม่ตั้งให้ไม่มีพระไม่มีอะไรเลยความหมายพูดถึงแบบหญิงสาวผู้ประเสริฐ
อือหือ
ทรงไว้ซึ่งธรรมรู้ป่ะเนี่ย
โอ้โห ไม่รู้
<laughs> ฉันไป Google มา
ก็ต่อไปชื่ออุ้มชื่อจริงชื่อนัทค่ะชื่ออุ้มน่าจะพอตอนเด็กน่าจะร้องไห้บ่อยหรือเปล่า
บ่อยมาก
พ่อแม่ก็เลยแบบเหมือนต้องอุ้มตลอดอะไรเงี้ยก็เลยชื่ออุ้มแต่ว่าชื่อนัทเนี่ยไม่รู้ว่าพ่อหรือปู่ตั้งให้แต่ว่าพ่อบอกว่าโตขึ้นให้ไปเติมเอาเองว่าอยากชื่อนัทแล้วต่อด้วยท้ายด้วยอะไร
อะไร
<laughs>
ก็เลย
<laughs> ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ไปเติมอะไร
ใช่
อ่ะ
แล้วอาร์ตทำไมอาร์ตถึงชื่ออาร์ตวะ
ส่วน
ไม่รู้อะ
เพราะว่าอิงตั้ง
ตอนแรก จะชื่ออาร์ม
แกรู้ป่ะ
อาร์ต
ปะ
ฉันตั้งให้ไม่เอิร์ธตอนแรกจะมีเอิร์ธกับอาร์ตแล้วเราอ่ะเหมือนอิงกับพี่กิ๊กอ่ะแบบตีกันว่าแบบจะชื่ออะไรแล้วอิงอ่ะบอกว่าอาร์ตสิเพราะว่าอาร์ตเนี่ยเหมาะกับแบบมีอิงไงมีหมึกแล้วก็ดู
โอ๊ต โอ๊ตอะอ๋อเอิร์ธอะ
art art อะไรเงี้ย
แล้วธนา
แล้วอาร์ตรู้ไหมชื่อจริงอาร์ตอะแปลว่าอะไรอาร์ตรู้ปะ
แปลว่าธนาคารวะแปลว่าแบบเงินอะแปลว่าเงินอ่ะแม่พ่อเคยบอกว่าแปลว่าแบบเหมือนการเหมือนเงินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่พี่ออยธนาดังเหรอ
ใช่ธนามันเกี่ยวกับเงินไม่ใช่หรอ
ฮะ
ฮะ
มีเหตุผลนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้คิดเอง
เออ
เอาแปลง
ไม่รู้อะ
เออ
เออก็ประมาณนั้นนะครับ
คำถามต่อไปอยากรู้จังเลยว่าแบบความฝันของทุกคนน่ะอยากทำอะไรบ้าง
ความฝันตอนเด็กๆก็อยากเป็นนักร้องแหละจริงๆอ่ะไปเรียนร้องเพลงกันมีอุ้มมีพี่กิ๊กด้วยมีเรียนเต้นด้วยมีเรียนร้องเพลงมีเรียนอะไรนะรำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากก็อยากเป็นนักร้องแต่ก็ได้เป็นแล้วค่ะตอนนี้
อืม
เย้ ตบมือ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 
ตบมือตบมือโอเคค่ะอุ้ม
ส่วนอุ้มตั้งแต่เด็กมาก็คิดที่อยากทำธุรกิจอะแต่ว่าธุรกิจที่อยากทำอย่างเดียวเลยก็คือทำของที่บ้านเนี่ยแหละ
ตอนแรกอามีความฝันว่าอยากสร้างบ้านให้พ่อกับแม่
สร้างบ้านเลยเหรอเป็นคนทำเองเลยเหรอ
เออเหมือนแบบคนออกแบบอะอาก็เลยเรียนสถาปัตย์แล้วก็อยากมี
อ๋อออกแบบ อ๋อ
ร้านอาหารญี่ปุ่น
เย
อ่ะ
เพราะ
ฮะ
จริงเห
ว่า
ทำไมไม่เห็นรู้
รอ
เพราะ
เลย
ไม่เห็นรู้เลย
ว่าอยากเพราะว่าอาชอบกินอาหารญี่ปุ่นมาก
ต่อไปค่ะอยากทราบว่านักร้องที่ชอบเนี่ยมีใครบ้างเนี่ย
ฉันคิดคำถาม
นักร้องที่ชอบอะใครอย่าบอกอย่าตอบ
อิงว่าทอน
ink waruntorn นะอย่าตอบ ink waruntorn นะ
มันตอบอย่างนั้นอยู่แล้วป่ะ
ทำอะ
ฟัง ฟังโคตรบ่อยอ่ะฟังแบบ
เออ
พอพ่อกับแม่เปิดแบบทุกวัน
แล้วก็เสียงรอสายด้วย
เออ
นะสักท่อนไหมธนากับอุ้มนกสักท่อนให้พี่อิงไหม
ไม่
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่คืออุ้มกับอาร์ตอะชอบขอฟังเพลงก่อนคือรอไม่ได้อะยังไงก็คือต้องขอฟังก่อนแบบขอฟังอะ
อ่ะคำถามต่อไปดีกว่าอยากรู้จังเลยว่าประเทศที่ไปมาแล้วแล้วชอบที่สุดเนี่ยของสามคนอ่ะมีอะไรบ้าง
จริงๆชอบทุกที่เลยก็รู้สึกว่าเออแบบเวลาไปแต่ละที่มันเหมือนมีเรื่องราวที่เราไปแบบไม่เหมือนกันอะเออแล้วก็วัยช่วงวัยที่ไปอะก็ไม่เหมือนกันเหมือนนะตอนเด็กที่เราไปเราก็จะรู้สึกอีกแบบนึงอะไรเงี้ยอย่างเวลาเราไปตอนโตเราก็จะแบบได้ประสบการณ์อีกแบบนึงอย่างแบบบางที่ไปแบบหลายหลายรอบมากแต่ว่าแต่ละรอบก็คือไม่เหมือนกันเลยสนุกดี
ที่อุ้มรู้สึกว่าอุ้มชอบมากที่สุดก็คือไอซ์แลนด์เพราะว่ารู้สึกมันแตกต่างจากประเทศอื่นมากๆอะมันเป็นแบบ
ฉันไม่เคย
อ่าไม่
ธรรมชาติแบบ
ไปอ่ะ
ได้ไปอ่ะ
เออมันคือธรรมชาติแบบธรรมชาติจ๋าเลยอะไปอันนั้นก็รู้สึกว่ามันแตกต่างจากอื่นๆดี
อะไรวะ ก็ชอบไปญี่ปุ่นนะตอนนี้รู้สึกว่าแบบ
ทำไมอ่ะ
เมืองเขามีระเบียบมากอะเหมือนเขาแบบใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆอ่ะ
อยากรู้ว่าสามคนเนี้ยมีวีรกรรมในบ้านอะไรบ้างที่แบบจดจำมากๆของแต่ละคนอ่ะ
พี่อิงมีลื่นในห้องน้ำเพราะตอนนั้นอะ
เออแต่ไม่อยู่ในบ้านอยู่ในห้องอยู่เอาไปโบเบ้
ใช่ไปโบเบไปร้านแม่แล้วทีเนี้ยพี่อิงบอกพี่อิงปวดฉี่อิงอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็วิ่งไปเลยไม่รอแม่ใช่แล้วก็ลื่นลื่นล้มคางแตกหูฉีก
อืมค้างแต่ตรงนี้เลยเป็นรอยแล้วก็มีหูตรงนี้ฉีกนิดนึงนิดนึงเออแต่ว่าแบบไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ปล่อยไว้เดี๋ยวมันหายเอง
แล้วมันหายอะ
แบบเดี๋ยว ก็ตอนนั้นอะคือรู้มองไม่ออกเลยว่าจะหายยังไงเพราะว่าเลือดก็ไหลของอุ้มเหมือนอิงกับอุ้มอะจะแบบเป็นคนแบบชอบเต้นใช่ป่ะอิงก็ทำอะไรแล้วอุ้มอะชอบทำตามอะ
เออใช่ใช่
ตอนเด็กๆอะ แบบไม่รู้ทำไมอะก็คือแบบ
ใส่เสื้อผ้าตามพี่
ใส่ชุดไทยวะชุดไทย
ใส่เสื้อผ้าก็ต้องใส่ตามอิงอะแบบ
ชุดไทย
ใส่ชุดไทยใช่ป่ะเป็นนางนพมาศที่โรงเรียนตอนอนุบาลอะแล้วอุ้มอะก็ต้องแบบให้แม่ไปซื้อแบบเดียวกันมาใส่อยู่บ้านอะแล้วก็
เออเออ ใช่ ใช่ใส่อยู่บ้าน
<laughs> ถือกระทงต่อไป
ของน้องอาร์ตอะมีไหม
อาร์ตคืออิงกับอาร์ตอะเคยไปเรียนและเออเขาเรียกอะไรซัมเมอร์ที่อังกฤษด้วยกันแล้วอิงก็ไปเรียนในลอนดอนแต่อาร์ตอะไปไบรตันอาร์ตก็คือร้องไห้ทุกวันแหละร้องไห้ทุกวันจริงๆจนแบบ
อังกฤษ ไม่ได้ร้องไห้
ร้องไห้บอกว่าแม่
ร้องไห้
ไม่ FaceTime ให้ดูเพดาน
กลับบ้านไม่ไหว
เออ
เพราะว่าเต็งร้องไห้อยู่
เออ แล้วอิงอ่ะ
รู้สึกไม่มีใครคุยด้วยอะ
เราอาร์ตก็แบบกินอาหารไม่ได้อาร์ตแบบรู้สึกแบบอาร์ตเบื่ออาหารมากเลย
ไม่เอามาม่าไปเยอะมากเว้ย
เออแต่ไม่มีกาต้มสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อิงต้องแบกกาต้มน้ำจากลอนดอนไปหาอาร์ตที่ไบรตันแล้วแบบเอากาต้มน้ำไปให้น้องอ่ะก็คือแบบ
ต้องถือกาต้มน้ำมาให้
what อย่างเงี้ยอะไรก็เออก็รู้สึกว่าเออน้องแบบต้องการจริงๆนะตอนนั้นก็โอเคทำให้
มีมาม่าแต่ก็กินไม่ได้ใช่ไหม
แต่สนุกนะไปสนุกดี
เอ้
ไป
แต่ร้องแต่
ย
อีกวะ
ขอกลับก่อนนะ
ฮะ
ไปอีกวะ
ร้องไห้ขอกลับก่อน
ไปอยู่ก็ไปได้แล้วเนี่ย
เออ
เออ
อย่างต่อไปก็คือแบบอ่ะอยากรู้ว่าแบบสามคนพี่น้องสามคนเนี้ยเนี่ยมีเรื่องอะไรที่แบบทะเลาะกันในวัยเด็กไหม
แต่ก่อนอะเรามีคอมเครื่องเดียว
อ๋อเออต้องแย่งกัน
แล้วเวลาเราเล่นเราต้อง
แบ่งเวลากัน
มันจะมีนาฬิกาใหญ่ๆวางไว้ข้างคอม
ใช่
ว่าคนนี้เล่นได้ถึงเลขเท่าไหร่ แล้วถ้าเล่นเกินก็จะมีแบบ
เดอะซิม
เริ่มเถียงกันแล้ว
เดอะซิม
The Sim The Sim The Sim
เดิน เดินมาเดี๋ยวเถียงกัน
เออเดอะซิมอะกว่าจะแต่งตัวเสร็จก็แบบหมดเวลาแล้วอะ
พอเราเริ่มเกินเวลาเราเล่าเป็นคนที่แบบโกงสุดอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะจนแบบอุ้มอย่างเงี้ยพี่กิ๊กอาร์ตอะไรอย่างงอนงอนไปเลยว่าแบบว่า
เออ แล้วคือบ้านเรามีสี่คนอะ
เออ
ต้องแบ่งกันเล่นอะ
ต่อ
ใช่
แบบคนละ2 ชั่วโมงก็หมดแล้วอะ
คอมเครื่องเดียว
ใช่
เออ
เดี๋ยวเราถามคำถามสามข้อเนี้ยเราอยากให้แบบสามคนหลับตา
หลับตาเหรอ
เราชี้เหรอ
ใช่ แล้วเราชี้ว่าคนนั้นอะที่สุดอะที่สุดในบ้านอะจริงๆ ใครขี้งอนที่สุดหนึ่งสองสาม
รู้สึกได้
อ่ะลืมตา
ยินเสียงแขน
ใครอ่ะ
อาชีใครอะ
ตา ตาชีพี่อิงว่ะ
อ๋อเหรอไม่รู้อะ
พี่อุ้ม
เอออ่ะทำไมอิงคิดว่าเป็นอุ้ม
อุ้มไม่ได้ขี้งอนแต่อุ้มแบบ
ไม่งอน
sensitive กับคำพูดกับแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยบางอย่างก็แบบคิดม
ใช่
อ๋อเออว่ะพี่อุ้มก็
ากอะไรเงี้ยเอออุ้มอ่ะก็จะ sensitive
ร้องไห้บ่อยมากอะ
sensitive อะไรเงี้ย
เออ
ไปต่อไปหลับตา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 ตาตาอยากรู้อยากรู้อยากรู้ใครขี้แยที่สุด
ต่อไปก็อุ้ม
โอ้โหเอกฉันท์น่ะเอกฉันท์มากลืมตา
อุ้มก็วามเนี่ยแหละ
ก็พี่อุ้มร้องไห้บ่อยสุดแล้วอะ
อ่ะข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายแล้ว
เหลือตา
ใครดื้อที่สุดในบ้าน
ลืม
เฮ้ย
โอ้โห
ไปยัง
ไม่ว่ะ น่าจะคนนี้
ไม่ลืมแล้ว
หลับเอาลืมไปแล้วอ่ะ
อ่ะลืมเลย
เอาเหรอ
อ้าวทำไมพี่อิงอ่ะ
อ่ะ
อ้าว
อิงตอบอาร์ตอุ้มตอบอิงอาร์ตตอบอิง
ฉันไม่ดื้อเลย
ตอนแรกอาร์ตว่าจะตอบพี่อุ้มเว้ยแต่ว่าพี่อุ้มไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่
เอออุ้มเรียบร้อยมากเลยนะอุ้มไม่ค่อยเจอโดนแบบ
อุ้มแบบอยู่ในโอวาทอ่ะ
ว่าพี่อิง
เออ
บ้าพิงก็อยู่ในโอวาท
ตอนพี่อิงอยู่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยพี่อิงชอบดื้อ
ตอนมัธยมอะไรเงี้ยหรอ
เออใช่
อิงเขามีชื่อแก๊งด้วยนะ
ยังไง
เขาเจอ
แกงเพอเจอร์
อ๋อ
แล้วเนี่ยเวลาทะเลาะกันเนี่ยเวลาง้อกันเนี่ยง้อกันยังไงเหรอสามคน
อาร์ตว่าต้องใช้หมาว่ะ
อ่ะ
แบบใช้ฟูฟูอ่ะ
เออขอฟังทิ้งอาร์ตหน่อยอ่ะยังไง
ใช้ฟูฟูอ่ะแบบฟูฟูมันน่ารักไงแล้วแบบพอเอาไปแบบแม่เป็นอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็แบบฟูฟูอะไรอย่างเงี้ยอะเข้าใจว่าแล้วเขาก็เย็นลงนิดนึง
ยังไง
ได้เหรอ
แล้วก็แบบจะคุยกันง่ายขึ้น
เออจะเข้าไปคุยตรงๆเลยเหมือนเมื่อก่อนบ้านเราจะแบบว่ามีความแบบน้อยอกน้อยใจเราไม่พูดกันหลังๆพอเราโตขึ้นเราแบบได้แบบ
คุยตรงๆ อืม
รู้สึกว่ามีอะไรเราต้องพูดอ่ะเออก็เลยแบบว่าพูดดีๆพูดกับเขาแบบอธิบายให้เข้าใจอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีขึ้น
อืม
แต่ของอุ้มถ้าเกิดว่าแบบเรื่องมันไม่แรงแบบแรงมากๆอ่ะ
เออก็ไม่ต้องก็ไม่เก็บมาคิด
อุ้มจะไลน์ไปก่อนแบบเออขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอุ้มรู้สึกยังไงอุ้มทำอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยอุ้มจะไลน์ไป
อ๋อ
อืม
ก่อน
เป็นพี่น้องมาตั้งนานกันอยู่แล้วเนี่ยของขวัญน่ะมันก็ต้องมีให้กันบ้างถูกปะล่ะเลยอยากรู้ว่าแบบชอบของขวัญชิ้นไหนที่แบบพี่น้องด้วยกันเองอะให้มากที่สุด
พิงก็ชอบของขวัญที่อุ้มให้ตอนอุ้มอ่ะจะไปเรียนหรือเปล่าไม่รู้อะแล้วเหมือนแบบตอนนั้นเป็นวันเกิดพิงแล้วเที่ยงคืนแล้วอุ้มก็แบบสอดจดหมายมาใต้ประตูแล้วก็มาเคาะเคาะเคาะห้องแล้วแบบว่าแล้วก็วิ่งหนีไปเลยอะแล้วก็แบบว่าทิ้งจดหมายไว้อะไรเงี้ยเออยังเก็บไว้อยู่เลยรู้สึกว่าแบบก็แบบตอนนั้นเริ่มทำงานละมั้งแล้วน้องก็เขียนแบบเออเราอ่านแล้วแบบจะร้องไห้อะไร
อะไรวะ เออเออใช่ ใช่ใช่
อ
เงี้ยก็เลยื
ม
ชอบสิ่งนี้
ที่พี่อิงให้
เอออาร์ตอะเคยให้เงินตอนนั้นอาร์ตเด็กมากเลยแต่อาร์ตให้เงินแล้วก็ชอบมากเลยชอบให้วันหลังให้เงินนะ
ให้ของขวัญน้องบ้าง
เออ
เอ้ย
ไม่เห็นเคยได้เลย
ฉันให้แกแล้วฉันโอนให้แกนี่
ใช่
แต่มันแบบเป็นน้องแบบให้เงินพี่มันก็ดูแบบไม่ดีป่ะ
ไม
ให้ได้
่
ไม่เป็นไร
หรอวะ
เออ
เออ
อ่าโอเค
อืม <laughs> แล้วของอุ้มอ่ะ
ส่วนอุ้มจำได้ก็คือตอนเด็กอ่ะพี่อิงอาจจะแอบเก็บตังค์ไว้หลังตู้ปลา แล้ววันเกิดอุ้มอ่ะพี่อิงอ่ะเรียกอุ้มมาแอบแอบหลังตู้ปลาแล้วพี่อิงอ่ะก็แอบเอาซองแบบซองแต่เอียของพี่อิงอ่ะ
<laughs>
แบบยื่นแบงค์ร้อยให้อุ้มมั้งตอนนั้นให้100ส่วนของอาร์ตอ่ะมีวันเกิดอุ้มอาร์ตไปญี่ปุ่น
ไปไหนวะ
อาร์ตมันก็เลยไปคีบตุ๊กตาที่ญี่ปุ่นให้
อ๋อเออ
เป็นแบบรูปคัพเค้กอ่ะเป็นรูปเค้กอ่ะเอามาให้อ่ะทุกวันนี้แบบคืออยู่ในตู้เก็บของ
โอ้โห
อยากรู้ว่าแบบเออส่วนใหญ่อะพ่อกับแม่อะเออชอบพูดคำว่าอะไรกับเรา
ตื่นยัง
กลับหรือยัง
กินข้าวเช้ายัง
แล้วพ่อชอบพูดกับอุ้มเวลาพ่อแบบมีไอเดียใหม่ๆอ่ะ
โอเค
อืม
อืม
ชอบพูดว่าอุ้มลองคิดดูดิ
เอ
เออ
คำนี้
อ
แล้วก็พูดพูดพูด
เออ ใช่
ส่วนแม่ก็ชอบพูดว่า
เหรอ
ดูแล้วพ่อชอบพูดว่าอะไรเวลาเราพูดประโยคอะไรที่แบบ เขาบอกมาว่าอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
เขาอะใคร
เขาว่าใคร
พ่อชอบพูดว่าเขาว่าใครแล้วเวลาเราจะขึ้นห้องอ่ะเราบอกว่าขึ้นห้องดีกว่าพ่อก็ชอบพูดว่า
อืม ดีกว่าอะไร
ดีกว่าอะไร
แล้วบางทีก็แบบถามจนกว่าจะรู้คำตอบอะ บอกว่านะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
บอกมานะบอกมาอย่างงี้
เออใช่
อยากรู้ว่าเมนูประจำบ้านของบ้านเปานินเนี่ยและทุกคนชอบกินเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างจ๊ะ
ขนมจีนทุกอย่างน้ำยาปูน้ำยาป่าน้ำเงี้ยวน้ำพริกก็ชอบแกงเขียวหวานด้วย
น้ำเงี้ยว
หิวอ่ะ ชอบข้าวต้มใส่กุ้งแห้ง
อกเป็ดไหม
เฮ้ย
อกเป็ดซอสส้ม
ตกไปซอฟส้มเมนูพี่กิ๊ก
พี่กิงทำพี่กิงทำเออแล้วก็ชอบหมูทอด
อร่อยนะ หมูทอดหมูสามชั้น
เออหมูสามชั้นทอด
เออ
ถามว่าระหว่างพ่อกับแม่เนี่ยกลัวใครกันมากกว่ากัน
กว่าพ่อ
กว่าพ่อ
ตัวพ่อมัน
อ้าวเสียงเป็นกระฉันทำไมอ่ะ
คือแม่เขาจะแบบบ่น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 ไปเรื่อยแต่ว่าพ่ออะ
ใช่ ถ้าพ่อว่าทีหนึ่งอ่ะ
คือพ่อว่าทีหนึ่งอะคือแบบ
ยาว
ภูมิใจอะไรในแต่ละคนมากที่สุด
ก็ภูมิใจเลยพี่อิงไง
ภูมิใจแหละ
ฮะ
ภูมิใจอะไร
ที่ได้เป็นศิลปิน
อุ้มกับอิงภูมิใจในตัวอาร์ตไหม
ภูมิใจ
ภูมิใจ
เออ
อืม
รู้สึกว่าอาร์ตเป็นเด็กดีมากเลยอ่ะ
อาร์ตอะเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านแต่เด็กแล้ว
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ปกป้องพี่ปกป้องแม
เออ เป็นต่อนไหนวะ <laughs> เราเล่นเราเล่น
ปกป้องพี่นะแบบ รู้สึกบางทีอาร์ตโตกว่าเราอีกนะ
ปกป้องเออ ใช่
ก็ภูมิใจพี่อุ้มเนี่ยที่ได้จะไปเมืองนอกกันเนี่ย
เออ
ภูมิใจที่ได้ไปเมืองนอกเหรอ
แค่เดียวเหรอ
ไปเรียนเมืองนอกไง
แสดง
ภูมิใจกับตัวอุ้มเพราะอุ้มอ่ะเป็นคนเดียวที่ตอนเนี้ยช่วยพ่อแม่ทำงานในแบบในธุรกิจบ้านอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอุ้มแบบโตขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นอะไรอย่างงี้
ใช่
ก็ทุกครั้งที่แบบเวลามีคนมาบอกว่าเนี่ยเราชอบพี่อิงมากเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเออภูมิใจแล้วแบบเออคนอื่นก็ยังมาชอบพี่เราเลยอะไรเงี้ย
เอ้ยเออ ใช่แล้วก็รู้สึกแบบ เออ
คนอื่นก็ยังมาชอบพี่เรา
เข้าใจว่า
<laughs> คืออะไรวะ
ไม่รู้ว่าพูดยังไงอ่ะพูดไม่ถูก แบบเวลาเห็นพี่แบบขึ้นเวทีร้อง
เออแล้วแบบมีคนแบบดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เออมีคนดูเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีเราก็น้ำตาคลอนะเว้ยเฮ้ย
เพราะว่าอะไร
มองไม่เห็น
เออ
ลาเล่น
ตึงโป๊ะ
ภูมิใจก็เห็นพี่ตั้งแต่แบบเรียนร้องเพลงมาด้วยกันอะแต่วันนี้แบบพี่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วแบบมีคนดูเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม ไม่ก็เห็นตั้งแต่แรกๆแบบที่แบบยังไม่ค่อยมีคนดูเลยใช่ป่ะแล้วแบบมาถึงตอนนี้ได้ก็คือแบบเก่งมากพี่
เออใช่ ใช่ก็เลยรู้สึกแบบภูมิใจ
ใช่
เฮ้ยตบมือ
พวกเราเก่งมาก
เออเป็นห่วงอะไรกันแต่ละคนมากที่สุด
เป็นห่วงอาร์ตแบบเรื่องเรียนไม่ค่อยก็เป็นห่วงแต่ก็อยากให้แบบผ่าน
แต่ก็รู้ว่าอาร์ตจัดการได้
เอออาร์ตเอาอยู่อ่ะเอออ๋อเป็นห่วงอาร์ตเรื่องขับรถมากสุด
เออใช่
เพราะว่ารู้สึกว่าอาร์ตเป็นคนขับรถเร็ว
อ่าเป็นห่วงพี่อิงเรื่องแบบพี่กิ๊กเรื่องกลับดึก
เหมือนกัน
แบบทำงานดึกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรื่องสุขภาพด้วย
แล้วแบบ เออ
อาจจะขับรถมารับเหรอทางนั้นได้นะไม่
บางทีใช้เสียงเยอะ
อาร์ตมารับไหมเราวัน
ติด
รับก็ได้ไปรับก็ได้
หลังอ่ะ
เอ้ยอ่ะน้องอุ้มอ่ะ
ไม่ติดอะไร แล้วก็เป็นห่วงพี่อุ้มตอนจะไปอังกฤษตัว
เป็นห่วงอะไรโอ
เออตอนจะไปอังกฤษโอ้ยร้อง
ร้องไห้
โอ้ยไม่ต้องห่วงเรื่องร้องไห้หรอก
แน่เลย ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องร้องไห้อ่ะ
ร้องอยู่แล้ว
ห่วงโควิดก่อนตอนเนี้ย
เออห่วงโควิด
<laughs>
ต่อไปนะเป็นเรื่องเพลงที่ชอบของพี่อิงเออ
มีคำถามนี้ด้วยเหรอ
มีฉันเติมเอง
ใช่ อันนี้ขอแบบเพิ่มอีกนิดลองให้ฟังท่อนหนึ่งด้วย
ฮ
โอ้โ
อ้าวพิสูจน์
ะ
ห
ไปเลยว่าฟังจริงหรือเปล่าโ
เค
อะไร
ด
ยสอนร้องเพลงอาร์ตด้วยรู้
วะ
เอ
ป่ะ
อขอด้วย
ตอน เคยแบบอาร์ตอะอาร์ตไม่เคยเรียนร้องเพลงไงแล้วที่อิงสอนร้องเพลงอาร์ตจำได้ปะที่อาร์ต
ขอแบบ สัก เออโด โด
ไม่รอดอ่ะไม่รอดอ่ะ
สอนแบบสอนร้องโดเรมีก่อนอะอาร์ตก็ชอบบอกว่าเพื่อนๆชอบบอกว่าแบบนี่เป็นน้องอิงจริงปะเนี่ยแบบร้องเพลงอย่างนี้เหรออะไรเงี้
เออใช่ใช่เวลาทุกคน
เออ
ยเออ
ทักอะชอบแบบเป็นน้องสาวอิงเหรอร้องเพลงเพราะไหมอะไรอย่างเงี้ย
น้องบีจริงปะเนี่ย แล้วทำไมต้องร้องเพลงเพราะเหมือนพี่อ่ะใช่ไหม
ใช่
ไออาร์ตเคยทำโปรเจกต์ว่าแบบมาเรามาแบบว่าสัมภาษณ์อิงร้องเพลง
ดีใจด้วยนะ
แล้วอาร์ตอะ
อะไรอ่ะลองใช่ไหม
ต้องร้องไปด้วยกับอิงแล้วแบบ
จริงเหรอไม่เคยเห็นเลย
ดีใจด้วยนะอย่างเงี้ย
เอออ่ะพอเนี่ยตบมือได้อยู่
เออ เอาก็ได้นะ
เพลงดีใจด้วยนะเออแล้วน้องอุ้มอ่ะ
อืม
จริงๆอุ้มชอบอีกเพลงหนึ่งแต่อุ้มอยากร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งอะ
อ้าว
เอาเหรอ
ชอบสองเพลงไปเลยปะ
อ่ะอุ้มชอบเพลงไม่อยากเหงาแล้ว
เออ
อ่า
เออ
ทำไมอะ
ตอนที่มันร้องอ่ะ084741
อะไรวะ
ร้องแล้ว
อะไรวะขี้โกงนี่หว่า
แล้วก็ชอบเพลง
เออ
อุ้มชอบสายตาหลอกกันไม่ได้
เออใช่
ใช่ปะอุ้มบอกอุ้มเคยบอก
ชอบเกี่ยวกันไหมด้วย
เออเขาชอบเพลงสดใส
แล้วเต้นได้หรือเปล่า
เข้า
เต้น
เออ
ใจปะ
ได้
อ่ะพร้อม
เพื่อนรักเคยสอนนะเว้ยแต่จำไม่ได้อะ
อ่ะไป
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
อะไรวะ จำไม่ได้อ่ะ
เขาพูดกันว่าสายแต่มันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนโอ้ยแอบเต้นเนี่ยแอบ
อุ้มเต้นได้
เอ้
เต้นปะเนี่ย
โอเคอาร์ตจำไม่
ย
แอบ
ได้อะ
สายตา
เต้น
โอเค
เธอ
อาร์ต YouTube มีสายตาหลอกกันไม่ได้
ไม่อาร์ตไม่ได้ TikTok ไงปกติอ่ะ
กดลิงก์นะคะ เอ้
โอ้ยไม่ทำ
เออ
ย
กันบ้านกับพี่เลย
ไม่ทำกันบ้านโอเคค่ะต่อไป
อุ้มฝึกเต้นเพราะว่าพีพี
เออชอบ
อ๋อชอบพีพี
อ๋อ
พีพี
ชอบพีพี
พีพีเขาเต้นน่ารัก
แล้วก็นั่งเต้น
คำถามสุดท้ายแล้ว
อืม
อยากบอกอะไรแต่ละคนมากที่สุด
เอ้ยข้ามนี่
อะไรหรอ
ข้ามนี่
ข้ามอะไร
ที่บอกให้เมาพี่กิ๊กหน่อย
เอ้ย เอ
อิงมีคำถามเมาพี่กิ๊ก
อ มาพี่กิ๊ก
อ่ะแกจะให้ฉันถามว่าเอ้ยมีคำถามเมาส์อะไรพี่กิ๊กหน่อยเหรอคนหลังกล้องมันถาม
โอเคเราเมาพี่กิ๊กกัน
เราไม่คิดก่อน
ได้ด้วยเหรอ
เราเมาพี่กิ๊กคนละเรื่อง
เออเมาพี่กิ๊กเราต้องเมาพี่กิ๊กก่อน
คนละเรื่องตอนเด็กพี่กิ๊กหนีออกจากบ้าน
เอ้ยเรื่องนั้นเหรอ
แล้วหนีออกจากบ้านอ่ะโดยการที่เก็บเสื้อผ้า
ทำไม
เออ
แล้วถือกระเป๋าเดินออกจากบ้านแล้วก็ไปแอบอยู่ตรงหน้าปากซอยซึ่งแบบบ้านถัดไปอ่ะ
เออ เออ หน้าไม่หน้าซอยเฉยๆเออ
เออ แล้วก็ตอนกลับมาดูกระเป๋าพี่กิ๊กอ่ะมีแต่กางเกงใน
ไม่กินอะไรตัวเดียว
ถือเอากางเกงในไปหมดเลย
เอาไปทำอะไร
เออ
เออเออ
หนีออกทำไมก็ไม่รู้ตอนเด็กเออ
พี่กิ๊กอาจจะเป็นคนที่แบบชอบพูดตามอ่ะชอบพูดตามเหมือนเป็นเอ็กโคตามหลังอ่ะเวลาเรานั่งคุยกันอ่ะในโต๊ะอาหารหรือในบ้านอ่ะพี่กิ๊กอ่ะจะพูดประโยคเดิมอ่ะเหมือนเป็นการ
ใช่ใช่ เออเออ
repeat เอออันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ใช่มันเป็นอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าจะเป็นตัวแบบว่าแบบพูดในสิ่งที่พูดไปแล้วอ่ะแล้วแบบจะพูดทำไมเนี่ยพูดไปแล้วอย่างเงี้ยเออ
เออ
ตอนเด็กๆใช่ป่ะมันมีแบบฝาแฝดอะแล้วแบบอาร์ตอะโดนเตะบอลอัดแล้วแบบโดนหน้ามันเป็นอุบัติเหตุอะแต่ว่าแบบอาร์ตก็แบบไปร้องไห้ใส่พี่กิ๊กพี่กิ๊กมีคนเตะบอลใส่หน้าอาร์ตแล้วแบบพี่กิ๊กเขาก็ไปว่าให้แบบทำไมเตะบอลใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาผมไม่ได้เตะนะครับแล้วแบบ
เออ พี่กิ๊กก็แบบว่าเขาต่อ
พี่กิ๊กก็แบบว่าต่อจริงๆเขาอะมีฝาแฝดเว้ย <laughs> ก็คือพี่กิ๊กไปว่าผิดคน <laughs> ตลกฮามากเลยละ
เละ
พ่อตลกอ่ะ
แล้วพี่กิ๊กก็ชอบลงมากินมาม่าตอนนั้น
นึกว่าขโมย
ใช่นึกว่าขโมยเข้าบ้าน
นึกว่าขโมยได้เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
จับขโมย
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายอยากบอกอะไรแต่ละคนมากที่สุด
เออ ก็อุ้มจะไปเรียน อังกฤษปีหน้า
ปีนี้
เออปีนี้นี่แหละ ปีนี้ก็เลยอยากแบบว่าให้อุ้มดูแลตัวเองดีๆแล้วก็มีอะไรก็โทรหาพี่อิงได้อย่าร้องไห้นะ
อุ้ยจะร้องไห้เหรอ
อุ้ยมาแล้วเปิดปั่นมาแล้วปั่นมาหนึ่งปั่นมาหนึ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้
มาแล้วเสียงสั่นละหนึ่ง
งงเลย
นั่นแหละก็แบบเป็นห่วงคือฉันจะร้องไห้จริงๆอ่ะพี่กิ๊กหยิบทิชชู่ดิ
อะไรอ่ะ
ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ฉันเป็นห่วงน้องนี่
เออ เออยังไม่ทันไปเลย
เฮ้ยอาถ้าร้องไห้สิ
ฮะ
ก็บอกว่าเอออย่าแบบก็มีอะไรก็โทรมาได้อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบดูแลสุขภาพดีๆตั้งใจเรียน
อืม
พี่อิงอ่ะบอกอะไรอาร์ต
บอกอาร์ต อาร์ตพิงต้อง
พี่จะบอกอะไรอาร์ตนะ
เออ
อ๋ออาร์ตเหรออาร์ตก็ ตั้งใจเรียนดีๆ
อืม
ให้จบให้จบ
เออเป็นน้องอย่างนี้ดีแล้วน่ารักดีแล้วก็เป็นน้องที่ช่วยเหลือพี่ดี
อืม
เออมีอะไรก็บอกพี่อิงได้
ผมก็อยากบอกพี่อิงว่า
อืม
ก็รู้ว่าพี่อิงทำงานหนัก หนักมาก
เบะแล้วสอง
บางทีก็แบบ
เบะแล้วสอง
ไม่บางทีก็แบบไปต่างจังหวัดหลายๆวันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เจอเลยหรือกลับมาก็แบบกลับแป๊บ
เออ
อืม
เดียวแล้วก็ไปใหม่อะไรเงี้ย
เออ
ก็อยากให้ดูแลสุขภาพเพราะบางทีแบบพี่อิงก็ไม่สบายแต่พี่อิงก็ยังทำงานอยู่อะไรเงี้ย ก็อยากให้ดูแลสุขภาพมากกว่าใช่เพราะเรื่องทำงานพี่อิงก็เต็มที่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วส่วนอาร์ตก็จริงๆก็ไม่ค่อยเป็นห่วงอะไรอาร์ตอะก็แค่ให้เรียนให้เรียนให้ดีแล้วกันเพราะถ้าไปต่อเมืองนอกอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เกรดอยู่
ก็ดีแล้วเออ อืม อืม
ก็อยากให้ตั้งใจเรียน
โอเคนะนะ
แล้วก็อยากบอกพี่กิ๊กด้วยได้ไหม
เออ
เออ
อยากให้พี่กิ๊กอะดูแลพี่อิงดีๆลาเล่น
<laughs> เอาอะไรวะ ไม่ดูแลตัวเองดีๆเหรอ
เออให้พี่กิ๊กดูแลตัวเองดีๆด้วยแล้วก็แบบพี่กิ๊กก็ทำงานหนักเหมือนกันก็ไปกับพี่อิงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็กินข้าวกินข้าวดีๆกินผักด้วยกินผลไม้ด้วยอย่ากินแต่เนื้อสัตว์เข้าใจไหม
เออ
บอกพี่อิงก่อนละกันก็เหมือนพี่อุ้มแหละก็พี่อิงก็ทำงานหนัก ก็แบบอยากให้ดูแลสุขภาพแล้วก็ถ้า
คิดน้อยๆไหมเรื่องโควิด
เออคิดน้อยๆหน่อยแบบบางทีไม่ต้องไปคิดมากก็ได้อะคิดแบบน้อยๆหน่อยแล้วก็ถ้ากลับดึกก็ขับรถดีๆกับพี่กิ๊ก
ใช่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 
พี่กิ๊กขับ
พี่กิ๊กค่ะ
เจอก็กับพี่กิ๊กไง
อันนี้บอกพี่กิ๊กอยู่ใช่ป่ะอ๋อ
ก็ทั้งคู่ไง
โอเค
ก็ถ้าไม่ไหวก็โทรมาก็โทรไปเอา
เออโทรทุกคืน
แล้วก็กับพี่อุ้มก็ภูมิใจในตัวพี่อุ้ม
โอ
เฮ้ย
พี่อุ้ม
้
นานๆทีน้องพูดนะเนี่ย
แบบเห็นพี่อุ้มตื่นไปทำงานแบบ8 โมงทุกวันเนี่ยกับพ่อ
เออ
เดี๋ยวอาร์ก็ต้อง
แล้วแบบเฮ้ยตื่นได้ไงวะเออ
ตื่นจริง
เดี๋ยวอาก็ต้องตื่น
ใช่
เดี๋ยวก็ต้องตื่น
อาจจะแบบภูมิใจในตัวพี่อุ้มแล้วก็ อยากให้พี่อุ้ม เออดูแลสุขภาพเหมือนพี่อิงด้วย
เอ้
โอเค
ยตบมือ
แล้วก็ไปนู่นก็ดูแลตัวเองดีๆนะ
อ่ะทำ mini heart ใส่กล้องหน่อยหนึ่งที
ถ้าเกิดสถานการณ์โอเคพิงจะไปหาแน่นอนก็วันนี้นะคะการสัมภาษณ์ Q&A ของพวกเราก็ประมาณนี้นะคะจริงๆก็มีอีกเยอะมากที่แบบบ้านเรามีสตอรี่นั่นแหละก็แบบหวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกับคลิปนี้นะคะแล้วก็
ทำอะไร
ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพดี
มีอะไรจะฝากไหมคะกิจการทางบ้าน
เฮ้ย
ๆ
อ๋อ
กิจการฝากเสื้อไง
มีเสื้อมินิฟูฟู
มีเสื้อปัญญาชนครับ
ขึ้น ตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ด้วย
เสื้อปัญญาชน
อ่ะขึ้น ให้น้องเออนั่นแหละก็
คือสองคน
แล้วก็
ไปซื้อน้องๆได้แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากทำเสื้อก็ติดต่ออุ้มได้เหมือนกันใช่
ที่บ้านได้ เป็นโรงงานสกรีน
ใช่ไหมนี่ก็ทำที่บ้าน
ใช่ทำบ้านหมดเลย
ใช่
เอาเป็นว่าทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะช่วงนี้ก็หวังว่าจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้กันแล้วก็ถ้าเกิดว่า สถานการณ์ปกติเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตามคอนเสิร์ตเนาะวันนี้ก็อิงอุ้มอาร์ตไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่
บ๊ายบายครับสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ะ
รับ
บ๊ายบาย ก็